สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่า ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้แจ๋มดได้มาอยู่ที่วัดหัวขวางนะคะ วัดหัวขวางนี่ อืมจะมี โบสถ์และก็วิหารนะคะ เป็นรูปแบบของสไตล์ อ่าแบบล้านนานะคะแจ๋มดได้มา อ่า ถ่ายแล้วก็เข้ามา ที่มาทำบุญที่วัดหัวขวางนี่อยู่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนี่นะคะ แจ๋มดก็อยากจะ อ่าขอ อ่ายินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะแจ๋มดจะมาถ่ายแล้วก็ ให้ความรู้แล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูกันนะคะว่าวัดหัวขวางก็เป็นวัดที่มีโบราณศิลปะ แบบล้านนานะคะ สวยงามมากนะคะพี่น้องเพราะว่า ทุกบางคน เอฟ ซี ของแจ๋มดหรือว่าคนที่เป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นของจังหวัดลำปางบางคนยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่า วัดหัวขวางเนี่ย มีศิลปะแบบล้านนาเลยนะคะสวยงามมากค่ะ มีวิหาร มีอุโบสถมีหอระฆังนะคะที่แจ๋มดจะได้ไปถ่ายให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ มีพระประธานเป็นศิลปะแบบล้านนาแต่ว่าอยู่ข้างในแจ๋มดไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้เพราะว่าช่วงนี้ เขาปิดโบสถ์แจ๋มดได้เข้าไปไม่ได้ก็เลยอยากจะถ่ายบริเวณอาณาบริเวณรอบๆภายในวัดนี่ให้ เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านได้ดูนะคะ ในการในการ ในการที่ มีการบูรณะและก็ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ตรงนี้ ขึ้นกับกรมศิลปากรแล้วนะครับขึ้นเป็นโบราณโบราณสถานนะคะ บูรณะขึ้นมาใหม่ในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนานมาแล้วนะคะ สร้างสร้างสมัยล้านนา ตอนปลายเดี๋ยวแจ๋มดจะเข้าไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูนะคะ แล้วก็มีองค์พระธาตุนะคะ ทรงแบบ แบบ ทรงทรง เรือนธาตุนะคะเป็นแบบล้านนา มีมีอุโบสถมีหอระฆังแล้วก็ แล้วก็พระวิหารที่สวยงามมากๆเลยนะคะแต่เสียดายมาวันนี้ แจ๋มดไม่ได้ไม่ได้เจอท่านเจ้าอาวาสก็เลยไม่ได้ขอท่านถ้าท่านอยู่นี่จะขออนุญาตเข้าไปถ่าย บริเวณข้างในโบสถ์เลยนะคะตรงนี้จะเป็นเป็นศิลปะที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างในพระวิหารหรือว่าโบสถ์ทั้งหมดเนี่ยที่แจ๋มดจะไปถ่ายเนี่ย จะเกินยาวนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เขาขึ้นเป็นโบราณสถานแล้วเรียบร้อยแล้วของกรมศิลปากรด้วย มีจะจะเป็นลักษณะสกุลที่สกุลช่างอ่ะที่ ของของเมืองน่านเลยนะคะ ช่างฝีมือทางเมืองน่านที่มา มาทำแล้วก็มาบูรณะนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศด้วยกันเลยเดี๋ยวมดจะเข้าไปถ่ายให้ดูเลยนะคะ นี่บริเวณรอบๆภายในวัดนะคะ อยู่ข้างหน้าแจ๋มดนู่นนะคะที่ พระวิหารโบราณล้านนาทรงเก่าแก่มากๆเลยนะคะช่วงที่แจ๋มดมาถ่ายนี้ก็ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะอึมครึมอึมครึมนะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูภายในข้างในกันเลยนะคะ ภายในบริเวณ ในวัดนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีดอกไม้สวยงามมากนะคะ ตรงหน้าพระวิหาร ล้านนาตรงนี้ก็จะมี บ่อน้ำหรือสระน้ำนะคะเขตอภัยทาน ที่สำหรับ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยปลานะคะ ปลาตัวใหญ่มากนะคะอยู่ในบริเวณนี้ เดี๋ยวแจ๋มดจะกลับมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะคะตอนนี้ไปชม วิหารโบสถ์ล้านนากันก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น พระวิหารเก่าแก่เลยนะคะหรือโบสถ์ล้านนา สร้างมา ใน ศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสองผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนะคะดูเลยนะคะดูศิลปะล้านนาของวัดหัวขวางที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหอระฆังนะคะ ภายในโบสถ์เก่าแก่ที่นี่ก็จะมี สิ่งคู่อยู่ ข้างหน้านี้เลยนะคะ ดูนะคะเป็นพิ เป็นวิหารโบสถ์เก่าแก่ มากๆเลยค่ะ ดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเป็นศิลปะแบบล้านนา พุทธศตวรรษที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองแล้วนะคะ มีลวดลายแบบศิลปะปูนปั้นสมัย โบราณเลยนะคะ เสาโบสถ์ก็แกะลวดลาย ปูนปั้นวิจิตรงดงาม คล้ายๆดอก ดอกแก้วเลยนะคะ ดูลักษณะนะคะ สวยงามมากนะคะ ผสมผสานกับไม้นะคะ แกะลายฉลุด้วยสวยงามมากๆเลยนะคะ ศิลปะล้านนาโดยแท้จริงเลยนะคะ น่าเสียดายที่จะมดเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องรอวันพระนะคะ ถึงจะมาอีกครั้งนึงแล้วจะเข้าไปได้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นวัดที่เงียบๆนะคะ แล้วก็ ลักษณะก็แบบสไตล์ล้านนาที่มี แบบฉบับโดดเด่น ที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ตรงนั้นก็เป็นที่เก็บกอง ปูจานะคะ ลักษณะบันไดทางขึ้นนะคะ จะมีทางขึ้น สาม สามทางนะคะ เป็น ลักษณะ พื้นยกระดับขึ้นมา สามขั้นนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ วัดก็อยู่ท่ามกลางของอ่า แวดล้อมไปด้วยบ้านเรือนของประชาชนแถวชุมชนบ้านหัวขวางที่นี่นะคะ รายละเอียดก็แจ๋มดได้เกริ่นไว้ ตอนต้นคลิปแล้วนะคะ ดูลักษณะของโบสถ์เลยนะคะ รูปแบบล้านนา แล้วก็พระวิหารหลังนี้ก็บูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ มีอาคารที่พักสงฆ์นะคะ อยู่ตรงนู้นอีก ต้นโพ ขนาดใหญ่ หลายร้อยปีมาด้วยเช่นกัน ตอนนี้แจ๋มดก็มาด้านหลังนะคะ ดูองค์พระธาตุเจดีย์นะคะ ดูเรือนธาตุทั้งหลังเลยนะคะ ศิลปะล้านนาทั้งองค์เรือนธาตุเลยนะคะ ดูเลยค่ะ ดังที่แจ๋มดได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปเลยนะคะ ด้านนี้มีองค์พระพุทธรูปนะคะ ปรางยืน อยู่ที่นี่นะคะ รูปแบบ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อยู่ด้านข้างข้างบน องค์พระธาตุ ตรงนี้ทางวัดก็ได้ ทำไม้ นั่งร้านค้ำยันไว้นะคะ เพื่อที่ จะ ต้านองค์พระธาตุ ไว้เพื่อไม่ให้ทรุดโทรมไปมากกว่านี้นะคะ คงจะมีการบูรณะ ในการต่อไปนะคะ สังเกตด้วยการขึงสลิงลวด อ้อมองค์พระธาตุไว้เลยนะคะ ภายในวัด เงียบสงบและร่มรื่นมากๆเลยนะคะพี่น้อง แล้วเป็นที่น่า ทึ่งและก็เด่น มากๆนั่นก็คือ อ่า เห็นตรงนั้นไหมคะ เดี๋ยวจะมดถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนั้นเห็นองค์พระธาตุเจดีย์สีทอง อ่า ระดับระดับแนวนะคะ องค์พระธาตุเจดีย์สีทองตรงนั้น ตรงนั้นคือวัดพระอารามหลวงนะคะ หรือวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม องค์พระธาตุเจดีย์หลวง สีทองตรงนั้นนะคะ ที่วัดพระอารามหลวงของวัดพระแก้ว องค์พระธาตุ กับ เรือนองค์พระธาตุทั้งสององค์นะคะ ท่านตั้งตรงนะคะ แนวตรง มากๆกับองค์พระธาตุ พระธาตุเจดีย์ รูปแบบล้านนา ตรงข้ามกับวัดหัวขวางเลยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ จะสังเกตปรีพระธาตุข้างบนนั่นนะคะพี่น้อง จะเอียงเล็กน้อย ยอดฉัตรจะเอียงคงจะ อ่า อยู่มานานมากๆเลยนะคะ ทางวัดก็ได้ทำลวด ขึงไว้ข้างบนนะคะ ที่ปรีพระธาตุโน่นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะดูจะจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูนะคะว่าแนว แนวองค์พระธาตุนะคะ ของวัดหัวขวางนะคะ นะคะ จะตรงกับ องค์พระธาตุเจดีย์สีทอง ของวัดพระอารามหลวงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามอยู่ที่นั่นเลยนะคะพี่น้อง เป็นเสน่ห์มนต์ขลัง ที่ ที่เป็น บอกไม่ถูกค่ะว่ามันสวยงามมากๆค่ะพี่น้อง เป็นน่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะมีองค์พระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์นะคะ อยู่บริเวณด้านหลังขององค์พระธาตุ ล้านนาของวัดหัวขวางนะคะ จะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งองค์ สาธุ สาธุ ถ้าแจ๋มดมองด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูเนี่ย องค์พระธาตุนะคะ จะเอียงนะคะ ไปด้านขวานะคะ นั่นแหละที่ทางวัดถึง ได้ ใช้ เรียกว่านั่งร้านนะคะ ค้ำยันไว้นะคะ โอ้ นี่ค่ะ เอียงไป ประมาณ เกือบจะสี่สิบห้าองศาเลยนะคะ ถ้าดูด้วยตาเปล่า ถ้าแจ๋มดคาดคะเนผิดก็ขออภัย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดด้วยนะคะ นี่ค่ะ องค์พระพุทธรูป อยู่ อยู่ตรงนี้ก็ ท่านก็ได้บำชำรุดไปนะคะ ทางวัดก็เอามาตั้งไว้ที่นี่ เพื่อที่จะบูรณะและซ่อมแซมต่อไปนะคะ ตรงนี้จะมีต้นดอกแก้วนะคะ อยู่ตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นสีส้มสวยงามเลยนะคะ ลมก็แรงด้วยนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้แจ๋มดได้ ถ่าย มุมแนวกว้างเลยนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูนะคะ พระวิหาร โบสถ์ โบสถ์ล้านนาที่อยู่ด้านหลังแล้วก็พระวิหารใหม่ที่ สร้างขึ้นมาเคียงคู่กันอยู่ตรงนี้ สวยงามมากนะคะพี่น้อง องค์พระวิหารโบสถ์ล้านนาเก่าแก่อยู่ที่นั่นก็ เด่น มากๆเลยนะคะ เอาเลยค่ะ แจ๋มดก็จะขอจบคลิปนะคะ การที่ได้มา ถ่าย แล้วก็ภาพ บรรยากาศทั้งหมดในวัดหัวขวางแล้วก็ศิลปะล้านนาของโบสถ์ที่อยู่ด้านหลังของแจ๋มดที่นี่พร้อมองค์พระธาตุเจดีย์ล้านนา อ่ะ ที่อยู่ด้านหลังที่แจ๋มดได้เข้าไปถ่ายมาเมื่อกี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ อ่าแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดที่แจ๋มดได้ตั้งใจนะคะเพื่อที่จะถ่ายทอดศิลปะล้านนานะคะ อ่า เกี่ยวกับ โบสถ์พระวิหารภายในวัดของจังหวัดลำปางอยู่ที่อำเภอเมืองนี่เลยคือคือวัดหัวขวางนะคะ อ่าพุทธศักราชตรงนี้ ก็คือพุทธศตวรรษที่ยี่สิบที่ยี่สิบสองแล้วนะคะเป็นสไตล์ล้านนาเลยนะคะขึ้นอยู่กับกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านอีกครั้งเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มด แจ๋มดก็ขอขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปแจ๋มดจะกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ ลืมบอกไว้ว่าด้านหลังนั้นเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นหอ หรือว่าเป็น เป็นอาคารของอ่า พระแล้วก็เณรที่สำหรับที่ ไปเรียนด้วยนะคะ เป็นที่เป็นที่พักเลยนะคะของพระและเณรอยู่ข้างหลังนั่นแต่วันนี้ที่แจ๋มดมาถ่ายคือเป็นวันอาทิตย์ มีลูกเณรมีพระ จำวัดกันอยู่นะคะ